ผมเริ่มกินที่ค่ะ
กราบทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีทุกคน คือเก้าทุกคนในมื้อนี้กะ มื้อนี้มาหนข้าวให้ บ่ได้เกี่ยวข้าวมื้อนี้ทุกคนเลยเกี่ยวแล้วว่านนี้ อาชีพของลูกชาวนาทุกคนเลย ท่านบ่แล้ว เฮาสิเอารถไถลงทุกคนเลยลงไปหนนะบางทีก็ลงไปก็ได้มัดทุกคนเลย มากระสายแล้วทุกคนพาแม่ไปหามาโทอยู่ไห้นะบ้าว มื้อนี้อากาศเป็นสีครึ้มๆหนาวๆทุกคนเลยทดสอบเบิ่งบางทีขึ้นมา ไปหางูทุกคนเลย บางทีงูลงมาตามโหนองเขาแล้วนะงูลงมา งูอยู่อุ้มทุกคนยามนี้นะมันหนาวนะ เดี๋ยวสิไปหาลองเบิ่ง มัด หน้ามัดตาก่อนยันได้หนเข้าทุกคนเลย อ่ะ สรุปแล้วบ่ได้หนถ้าได้หนทุกคนเลยต้องไปมัดก่อนนะเพื่อมัดได้หลายก่อนมันจังไวเด้ทุกคนเลย พอคนหนนี่หลายอยู่ทางแอร์เด้ เราไปหามัดซอยกันก็ทุกคนเลย ขอไทยกับลงมือแล้วได้มื้อนี้ ผู้ที่เกี่ยวพร้อมกันนะเขาปั้นแล้วแล้วทุกคนเลยเฮาท่านได้ปั้นเลย ทางนั้นก็ปั้นวันวันละ เขาเกี่ยวก้อนเฮาตัวนั้นนะอันตัวเกี่ยวพร้อมกันนะเขาปั้นแต่ว่านนี่ เจ็บตาเลย ทอด ก็พอมัดแหละ
เอาพ่อก็นะ
ไปปีเนาะ
ผมพ่อว่าอ้อไปเอาเอี้ยวพ่อเยอะ
มาเถอะมาเยอะเลย
เอาเลยพ่อ พ่อเป็นคิวของมา
ปั่นได้กินให้ปั่นได้กินให้
ไปที่พ่อกิน
มันแห้งก็รู้ตัวนี่นะ
เฮ้ยน้อยตรวจสอบ24 ชั่วโมงครับเพื่อปล่อยล้าสิครับ พี่พัน
นี่คือ คู่งูนะ เบิร์แล้วเสร็จแล้วก็โอ้ย เดี๋ยวก่อน
ห้าโลมันห้าแต่ไรมาเก่า มาไม่ได้อยาก
เนาะ
แม่ลงผ้าเพื่อนนะ
เฮ้ย ดอกไม้เพื่อน น้ำดอกอะไรเมื่อไรนะ ดอกเมื่อไร
เออ มา บิ เอา
แม่นบ่ไม่เท่าโอเค
มาดู เอา เอา ไปท่านไปท่านไปเยี่ยน้ำเชยเด้อ เอาไปเชื่อน้ำเชย
คือแบบให้
ฮะ
คือแบบให้
เชื่อน้ำหน้า
มันน่าจะได้ให้จะให้หรอ
ถ้าตรงอื่นจะ มึงจะนอนมา มึง มาตอนค่ำ
สามได้สบายซะได้
มาทอนกันจะหมด100แล้วทุกคนเลย
สบายดี มาข้าวกันเด้อทุกคนเด้อ
L3อยู่บนรถไถฮะแต่แอยังหลายอยู่ทุกคนนั่นนะ
ลงมาแต่เช้านะ
ฮะ
ลงมาแต่เช้าเลย หมดบอประมาณนักประมาณ30เซน
เฮ้ย เฮ้ย
ก็ได้สองสามเฮอทุกคนเลย
ใช่
ทำสีเฮอเฮอน้อย
ใช่ เอาอินสตามาฟังก็ได้
L3หมดแบนแล้วนะเปิดบ้าน
เก้าอัน
อากาศมันนี้ทุกคนนะเป็นอันนี้ เป็นครึ้มๆมันนี้เช้าเนี่ยฝนยิบยับยิบยับเลย พอดีงู เขาอุ้มทุกคนในหนาวในนี้ลมหนาวอันนี้ บงูสลิงมันอยู่อุ้มเลย งูสีเซอร์มันก็เขาทำ มัดเข้ากะ บ่ไหวไปเลยทุกคนเลย ผลเข้าสบายนะ ฝ่ายมัดนี่บ่เยอะขนาดไปเลย เขาทันจะแห้งคักนะ ดื้อไปที่สาม
มาเบิ่งว่าทอนบ้านไป
วัดเลยละ
บ่ได้
ถ่ายรูปด้วยครับ
แล้วก็ถ่ายเอาซีเตอร์วันนะกะ
ก็เลยคือ เลยรถขับรถกี่ ยอดทหาร พอได้เงา ทดสอบประเทศไป มันยังไม่ บัตรสายเจอ ยาก ก็เลยขึ้นมาตามๆนี่มาทุกคนนะ ลองนี่ขึ้นไปพี่ ลองนี่เนี่ยเป็นข้าวก12เขาเกี่ยวกับข้าวแม่มันนะทุกคนเลยแต่ว่า ปะโททีบทุเรศแม่น ปะต่อเฟื่องมันเจิดลงหมดมัดเนี้ยทุกคนนะ นั่นก็ตัวเฮาปะนี่นะ ตัวนี้เนี่ยมัดสบายของเฮานี่ทุกคนเลยลูมไปเลย ทุกคนก็เซมาเถอะนะ ขอมาเถอะนะ ฉวายแล้วมาปานนี้ทุกคนเลย พี่น้องจะขึ้นไปหาเลาะเบิ้งเลาะเบิ้งงูทุกคน บางที่ก็ไปบางที่ก็บ่ไปนะถ้าเบิ้งนะ <laughs> อย่ามันบ่ได้เด้ งูกะ มันเดี๋ยวนี้มันมีผู้ไปหาทุกคนเลย ยามนี้คือการเกี่ยวข้าว ไปทุกคน ขึ้นก่อนนะเพราะว่าเฮาสิไปหาเลาะเบิ้ง งูเบิ่งก่อนทุกคนเลย จะได้เขา บ่ทอนก็ขึ้นแล้ว เยอะเข้าแล้ว11โมงปลายเขา12โมงแล้วทุกคนเลย เย็นจะเจ็บแฮวนี่นะ ไปเดี๋ยวไปหาเลาะเบิ่งทุกคนเลย จักสิมานหรือบ่มานได้เดี๋ยวไปเบิ่งนำกัน โอ้กะ ยังตัวอีพี่อยู่ทุกคนเลย ตัวงามๆตัวนี้ก็งามทุกคนนะ งูก็มามันหญ้ากินยังหลายทุกคนเฟื่องก็หลาย ตัวนี้จุบบ่ได้เลยตัวนี้ แม่ ซีนตัวเก่งทุกคนนะ แดง ซีนตัวเก่งผ่านอมเฮอ นี่นะบ่แม่นบ่ ซีนตัวเก่งคือเฮลบ่ทอนนี่แต่ว่ามันขึ้นแล้วตัวนี้นะทุกคนนะ ไปหาเลาะก็ทุกคนมานี่ ไปหาแล้วเลาะเบิ่งแคมป้านี่ทุกคนเลย เอาพูดอยู่หน้าไอ้คน นี่ทุกคนไปหาเลาะเบิ่ง ที่มัน มี บ่มีเลยก็มาทุกคนเลย หาเลาะเบิ่งแถวๆนี้เลย โอ้ยนก โอ้ไปแล้วนกเขา นี่เขาอมอยู่ทุกคน บ่หุด บ่หุดโยอยู่เนาะ หนานั่น ทำแถวนี้ก็เป็นแต่มีงูทุกคน โอ้ทุกคน เฮ้ยปลาดุกบืนตอนช่วง ฝนตกทุกคนเลย บืนไปบ่ฮอดแล้วตาย มาหาล่อๆเบิ่งแถวหัวหนองนี่ทุกคน บ่ได้แล้วก็มือได้ทุกคนคือเยอะเอาเยอะเข้าได้ ไปทางนี้ก่อนนะ บัดมือจังมาล่อทางนี้ทุกคนล่อมือทาง เดี๋ยวนี้เฮามาก้านสูงน้ำแรงเห็นเลยทุกคน เฮามาก้านชีพที่นี่ สูงน้ำแรง เรารอเบิ่งอุ้มนี่ทุกคน โอ้ยจะสวัสดีทุกคนเฮามากิน หาไว้โล ผมมีบ่ บ่มี โอ้บ่เห็นทุกคนเลย แต่มีเยอะเลย ไปทุกคน บ่มีทุกคนในทางนี้นะเดี๋ยวสิเลาะฟ้านั้นแล้วก็มือได้ทุกคนมันบ่ได้แล้วก็ย่านะ ได้ยินบ่บุกโล หืม มอยเลยบุกโลเนาะไป ยังไปมือโล หาเลาะฟ้านั้นไป ได้ บ่เห็น ทุกคนเนี่ยเป็นตะมี่อยู่เนี่ยนี่ เป็นตะโหลุก อยู่คือหนองมันเป็นตะมี่ทุกคนเลย นะทุกคน สีเบิ่งอุ้มแถวนั้นทุกคนแล้วก็เลาะไปทางนั้น เลาะไปนั้นก็อ้อเลยนะ หาเงินก็ จุดสอด ปุ่งเรียบร้อย ทุกคน จัดเลยทุกคนเลย วิ่งกินนี่ทุกคนเลยเดี๋ยววางอาวุธก่อนนะ ตกแล้วนะทุกคนนะ เห็นแต่หางมันทุกคนเลย โอ้นะเลือดออกแล้วทุกคนเลย มันอยู่นานทุกคนยิงออกมาแบบตกกัน เดี๋ยวหาไม้ก็ทุกคน นั่นสิเป็น เห็นนั่นสิเป็นงูสลิงทุกคนเลย หาไม้ทางก่อน โอ้ ตัวมันใหญ่ทุกคนเลย ถามมันก็ทุกคน จะตายกันยังมั้ง โอ้ยไม้ก็ยาวขึ้น โอ้ยตก ทุกคน นั่นเห็นบอกทุกคน โหมัน โอ้ตายแล้วไหม เรียบร้อยไปแล้วทุกคนนะ เลยมันห้องไปเนี่ย โหรอยแต่แซะเลยทุกคนเลย เลย โอ้บ่ลงเลยทุกคนเลย ขางซื้ออันนี้ทุกคนเลย ไม่เคยตกแล้ว นะ ให้เติบทุกคนเลย เลยบ่ตกเธอ เรียบร้อยทุกคน เรียบร้อยเลย ประมาณนี้ทุกคนนะ เต็มเลยทุกคนนะเต็มโหนี่นะทุกคนนะ วันนี้นะ นี่สอดผีทุกคนยิ่งผีสอดผี งูกำลังจะรอทราบทุกคนเลยนะ ตัวนี้ทุกคนนะ นะ เต็มเลยทุกคนเลย เธอติดมือครับทุกคน อ๋อทุกคนนี่ แบบมันโหมันด้อนลงทางนั้นทุกคน พอดีแบบโหมันย้อนมันจะโดดนะทุกคนพอดีถือแถวข้อมันนี่ทุกคน ถือแถวข้อมันนี่ กำลังรอทราบ <coughs> ทุกคน กาวว่าสิบ่ได้เลยทุกคน มาวันนี้ไปเห็นเจอทุกคนเลย ตัวบ่ใหญ่ไปเลยทุกคนเลย อยู่หันแล้วตัวเขาเห็นทุกคนยิ่งมาค้างนั้น ไปสิหาเลาะๆมือทางนี้มันนี่ทุกคนเลย ไปหาเลาะต่อทุกคน คันเห็นอีเจอ ผมมีหอยยิ่งทุกคนเลยอาวุธกะ เอามาแต่ บาทเดียวทุกคนเพราะว่า เรา ไม่ได้เอาอ่อนเคิงมันมา แถวนี้ก็เป็นตะมี่อยู่ทุกคนเลย เออ บ่มีเลยทุกคนเห็น ตอนนี้ก็โอเคแล้วนะทุกคน มันขับมาทอดกินข้าวปลาแต่กัน มาก็บังเหิงนะทุกคน โอ้ทุกคนเลย มาแล้วนะ เบิ่งคือบ่ได้ทุกคนเลย เดี๋ยวสิติดเหลืองนะ เพราะ คลิปโง่ก็ยังติดเหลืองทุกคน คลิปโง่ก็ ติดเหลืองทุกคน เฮาแต่เฮาก็ปล่อยละลาสิทุกคน เว้าเรื่องแม่นกะ ถือว่าใช้ได้ทุกคนเลยเฮากะ ซ้ำนี้กันทุกคน โย แถวกระตนกระโตบ่ได้ถือทุกคน ถือแต่แถวลำคอแถวนั้นทุกคนเลย ถือบ่ ตัดเส้นประสาทอะไรนะทุกคนเลย นอนเดินเขาเลย ทุกคนเลยนาจี้ทุกคนเลยนะพอดีเขาทอดให้กินอยู่แล้วทุกคนเลย นะก้อยตัวเก่ง มีแต่อาหารดีทั้งหมดมื้อนี้นะ
หืม อะไรเอามาซื้อเลยนะ
โอ้น้องกันที่นี่
โอ้ได้แต่แซ่บแล้วหัวอะไรเนาะ
ไล่มาแล้วทุกคนเลย
แค่ตัวน้อยเลย
ตอนมื้อแรงยังเอ็ดกินให้มันแต่คนเข้าก่อน
ไล่มาได้ทุกคน
ก้อยตัวเก่งทุกคนเลย
พริกมักพริก
ก็เลยใส่เยอะวะ
เสิร์ชได้แล้วหนึ่งแต่ว่าไทยเสิร์ชขึ้น
พริกอะ กับ
ขอซะเลย
นะ
เสิร์ชข้าวโพดเขาดิ
มาแล้วหดก็ได้
ฝนตกแล้ว อย่าอะไรมื้ออื่นจะแดด
นี่แหละแดดไม่แดดละ
ครบเสื้อนะ
ไอ้นายจะโหละ
ดูตักใส่ เท่า
โอ้ยปะเถิบมือ ลืมเอาผัก
เอาเลยทุกคนเลย น้ำมันแล้วฝนตกอันนี้นะ
เอาโบ้มาได้ละ
อีโป้
โบ้มา
แล้วจะข้าวไหม้ได้ป่ะ
โอ้ยฟานก้อยตุกกิ่ง
มา
มันที่ได้หดก็ สามารถได้ เอาขึ้นมาไว้ดู ก็เล่นก็ หา ไม่ได้ไม่ให้ไม่ง่าย มันจึงร้อยมันลง
แปดยัง200ใช่ไหม
200ครับ มึงเหมือนจึงร้อย
คูณสอง
ข้าวของเช้านี่บ่
ข้าวโพงพริก ข้าวโพดข้าวเช้า เวลาถึงไอถึงจางก็ใส่
กินป้านมันปลื้ม
ข้าวขาตัวมันดีนะเด้
มันจะขึ้นมันขึ้นเลย
ตัวปิ้งนี่นะ
อืม
บอกแล้วแห้งๆเลย
แล้วพอนี่มาโหมันต้องให้หนึ่ง
มัน
น้ำ
กินแซ่บ
น้องพ่อทำปลื้ม
มันดำมันไม่คุ้น
บ่าหึงเพราะ จนก็พิษมึงเลย
คือแต่ก็สู่เข้ามา
อืม เอาเลยไปที่รถตัว
ขี่รถไปแล้ว
อ่ะทุกคน
เออเนอะ
เรือพระเจ้าจึงตึก
กินข้าวยาทุกคนในฝนก็
หน่อไม้ยันหน่อไม้บ่มีเปลือเท่าหน่อไม้แถวนั้นนะ
ยังตกอยู่ทุกคนเลย เดี๋ยวเฮา
นี่ติด
เอา
สีลงไปหาโหดข้าวก็ทุกคนเลย
ปัญญาอยู่
หน่อไม้หลายหลาย
งูกับประธานเฮ็ดโคทุกคนเลย
ไข่มันก็ติดเต็มไปยัง
เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขอฝากสำนี้ก่อนขอขอบคุณขอบใจที่เข้ามาติดตามนะครับส้ม
มันเลินนะ เฮ้ย
สบายดี